อยู่ในเมืองไทยนี่แหละ
ดีครับผม ยายรักสวัสดีครับโอ้วันผู้ใดว่าแม่นไทบ้านใส่เสื้อสีชมพูอยู่ในวัดว่าหั่นน่ะ
แม่มันจำไม่ได้เลย
ได้หนึ่งยังไงเห็นแล้วนะ
เขาแม่
โอ้ยมันขึ้นอาจะเหิงแล้วเขาอุ่นเข่าเหนียวก็เลยเนาะ
แม่ไทยบ้านแม่ในบ้านหนึ่งได้บ่แม่นป้าหนึ่งได้
FC นะครับ
ใหม่หมอแล้ว
อันแล้วเบิ้ง
อุ่นเข่าเย็นอุ่นจนแช่ไปแล้วจะเหนียวไปแล้วเข่าฮะไม่ได้ไปใส่แล้ว
จับมือแล้วบ่
พอดี
แล้วจ้า
ป้าไทยบ้านบอกว่า
ให้ลูกก็ได้
ป้าไทยบ้านบอกว่าไปนั้นบอก
ไปเพื่อซื้อดอก
อะไรวัดอะไรนะ
อัน นี้หากันเบิ้งซื่อๆบ่ได้เห็นว่าพ่อกัน
เออ
ไปอะไรนะป้าไทยบ้านไปอะไรนะ
แต่มาแต่วัด
คำชะโนดบอก
แม่บ้านจะพาไปไหน
แกบอกว่าอยากชวนลุงไปคำชะโนดแกว่าอย่างนี้
ไปทำอะไรครับชะโนด
ไปเที่ยว
แล้วไปเที่ยวเหรอเนาะ
เข้าไปได้อยู่บ่คำชะโนด
โอ้ยยังได้
ป้าไทยบ้านแกแกไม่กล้าเว้า
หยุดตัวแม่วันค่ะ
เออวัดว่ากันอยู่เหรอเนาะ
ค่ะ
อะไรถ่ายคลิปว่า
เขาอยู่กับเป็นที่บ่าย
โอ้ยแม่เพิ่นว่าบ่หยุดทำงานกับเป็นพี่บาทด้วยพี่น้องเอ้ยเนี่ยพบกันใหม่
แล้วว่าไง
สวัสดี
ออกไปรถลุงพ่อจ้าอยากออกไปแยกเพียงตัวจะเห็นหมูเท่า
หาก็เห็น
เบอร์เราคน
ยายเพลง
มาจากวัดเหมือนกันเวียนเยี่ยมเยียน
ยัง
ว่ามันเมียบ่ไปน้ำหมูในภาษาว่าว่ามันไปกับเพิ่นก็คือมันบ่ใครได้อยู่ตัวเขาที่จะไปขายของนะ
ไปอยู่มื้อเช้า
มีใครมี
มีอะไรมีอะไร
มีเรื่องที่จะมาพูดนะฮะ
อีกแล้วบ่มีลูกพี่
เปิดใจเปิดใจ
ว่า
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวแดดเข้ามา
เปิดใจเอ่อช่างชัยนะฮะ FC
ยังอีก
เอ่อได้ยินข่าวอยู่นะครับเนาะตอนนี้เป็นคนดังในโลกโซเชียลนะฮะ
เอายังบายบายสองบายสามเขาจะ
ยังไงพี่ชัย
โอ้ยเอาล่ะ
ได้ยินข่าวว่าจะไปออก
ของกันเมิดแล้ว
อะไรอีก
ออกเสหน่อย
แน่ลืมคำพูดตัวเองแล้วนะฮะทุกท่านเนาะได้ยินแว่วๆอยู่นะครับ
เออ
เอ้าเป่านุเฮ็ดยัง
มามันก็ปวดข้อ
ปวดคอ
ปวดอีกแล้ว
เออช่วงนี้ข้อเข็ดบางข้อตึงโอ้ย
อ้าว
ข้อตรงหมอนบอก
ยิ่งกว่าตกหมอนตก
อืมยิ่งกว่าตรงหมอน
โอ้ย
วันนี้เราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะก็จะจับเข่าคุยกัน
ฮะ
ก็
จับเข่า
จับเข่าอ่ะจับเข่า
จับเข่า
จังพงจับเข่าเร็ว
คุยกัน
จับเข่าคุยกัน
อ่ะจับเข่าคุยกันอ่ะอ่ะ
ไม่ไปไหนวันนี้
แอดชัยจับเข่ายัง จับเข่ายัง
เออจับเข่าคุยกัน
เออเป่านุจับเข่าคุยกันเร็ว
ออ
ก็บอกจับเขาคุย
ฮะ
จับเข่าคุย
สายเหาะสายเหาะ
ยังบ่ได้คุยน้ำมูอยู่โอ้ย
จับจังใด
นี่ซะแล้ว โอ้ย
ไปใช้มือนี่
ผมว่าสิไปบ้านม่วง
เอาว่าสิชวนเมื่อ
เมื่อหยังเอาหยังฮะ
เมื่อยังก็ใจใจเอ็มใจเอ็มว่าจะชวน
เออ
พี่ชัยไปไหนก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อุบไว้ก่อน
เน่าเลยได้แต่ผมมาขึ้นมานี่
อ๋อว่าเป็นหยังก็มีคลิปอยู่ <laughs> รวมด้วยซอยกัน
เจะสิไปหาไผ
ก็สิไปบ้านม่วง
แม่
ไปเบิ้งบ้านไปเบิ้งบ้าน
ใจเอ็มชวนเจ้าไปหาไผสั่นไปไปไปคน
จากนั้นเพิ่นมาไปเบิ่งบ้าน
เบิ่งบ้าน
พี่มนต์ขับรถเองเป็นอยู่ว่าสั่นก็จำเป็นต้องไปน้ำเจ้านะ
ล่าสุดนะพี่ชัยก็จะไปดูบ้านน็อกดาวน์
อ้าวฮะ
ไปเบิ่งบ้านจ่าเอ็ม
ไปดูบ้านน้อย
บ้านน้อย
บ้านน้อยหลังที่สองหลังที่สาม
งานเข้าแล้วจ่าเอ็มงานเข้า
จ่าเอ็ม
ครับผม
เอาบ้านน็อกดาวน์มาเหรอครับ
ยังยังยัง
ไอ้นุกก็ว่าจะไปนะวันนี้ใช่ไหม
บ่ได้ไปสินอนเมื่อนอนน้ำเพิ่น
บ่แม่นแต่แรกบ่ได้บอก
เมื่อนอนอยู่เฮือน
มันย้อนแสง
เอาเว้ากับจ่าเอ็มนะสิเมื่อนอนเว้นมือนี่คอยเว้าได้บาทเท่านี่
พวกเว้ากันเอาแม่
บ่ได้ไปใส่
เออเขาก็เขาไปบ้านม่วง
ไปก็สิไปบันเยี่ยม
อ่ะคลิปนี้
จะพาจะพาหนูไปโชว์รูม
เออเฉลยแล้ว
ไปหาเซลล์
มันจะไปหาเซลล์
เราไปติดต่อเซลล์เนาะ
ใช่วันนี้นัดนัดเซลล์ไว้
เอ้าโอ้จ่าเอ็มโอ้ยเนาะ
เกินเกิน
บ่ที่เว่ามานี่สิให้ข่อยไปหาหรือสิไปหาเอง
เอากับหนูตัวเคยคุยเนาะ
ไปหาสิพาไป
ข่อยเห็นกันหลายเทื่อแล้ว
ตอนไหน
ใช่อะไรให้อยากไปนี่
ไปไหนเขาจะไปบ้านม่วง
คลิปนี้ก็จะงงๆนิดนึงนะคะ FC
ไปเขาสิพาไป
บ่เป็นหยังเจ้าบ่ต้องไปก็ได้
ก็คุยอะไรกัน
ที่พวกเราจะรู้เรื่องนะครับเนาะ
รับศีลรับพรมาบ่หันมาเว้าเรื่องกับไป
ยืนฟังก็ไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
คุยเรื่องอะไรกัน
ขนาดเจ้าบ่มานั่งนำ
FC งง
งงมากเลย
คลิปนี้ FC งงนะ คืออะไรเนี่ย
พี่น้องคอมเมนต์มา
ไม่เราก็พูดคุยกันเฉยๆไม่มีอะไรหรอก
พูดคุยเล่นๆเนาะ
เล่น
อ๋อบ่าวนุ มีข่าวดี
ข่าวดี
อ่ารถไง
บิวอีกแล้วนี่บิวอีกแล้ว
อีกแล้ว
สายบิวสายบิว
อ่ะช่างพงไปรู้ข่าวดียัง
วัน วันนี้เขาไม่ให้ทำงานนะ
ใช่
ผมก็คิดว่าจะตะเวนหาทำบุญ
โอ้ตะเวนหาทำบุญ อ่ะแม่มาต่อย
โดยการไปยกสะดุ้ง
ช่างพงวันนี้ยกสะดุ้งบ่ได้เด้อวันนี้วันพระ
พี่น้องเมื่อคืน คุณพ่อผมได้โทรมา
ฮะ
อีโพ
อีโพ
คุณพ่อและก็คุณแม่
อีเบ๊ะ
ได้โทรมา
ป๊าป๊าและหมาม้า
คิดถึงผมมากเลยนะ ผมก็เลยบอกป๊าป๊าครับมาม่าครับ
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะตะเวนไปหานะจ๊ะ
เอา เอาแม่
เนาะ
เอาแม่
มื้อนี้วัน วันพระใหญ่
ภาษาสุรินทร์นำนะเอา
มื้อนี้วันพระใหญ่
เอาแม่ก็พ่อแม่
เอาเอาแม่
เออ
เอาแม่
เอาไหมเออนั่นแหละ
มื้อนี้วันพระใหญ่
เอ่อวันนี้
เพิ่นเพิ่นเราสิมาสวนไปยังก่อน
ไม่ได้ไปไหนนะฮะ
สวนไปยกสะดุ้ง
ก็พักผ่อนนะฮะจับเขาคุยกัน
ครับผม
มอมอแม่แม่
อยู่แถวนี้แหละครับเนาะเพราะว่า
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่า
ผมไปไหนไม่ได้นะฮะ
อืม
เพราะว่า
ผมบ่มีเงินค่ารถค่ะ
กุญแจรถ กุญแจรถไม่ได้อยู่
กุญแจรถอยู่กับผมอยู่
อ๋ออยู่
แต่บ่มีค่าน้ำมัน
น้ำมันอยู่กับไป
ไม่มี
ต้องรออนุมัติจากแม่มาต่อยก่อนนะครับ
เอามาใส่ยังไงนี่
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์
ใส่ขาตั้งกล้อง
หมอหมอแม่แม่นะคะ FC ทุกคน
บ่ได้ซื้อยากกัน
คักวะ
ในการเลย
เดี๋ยวก็วันนี้
ตั้งน้ำไว้
ที่เรารออยู่ตอนนี้ก็คือเห็นเขาว่าจะมีนางรำ
นี่สาบิวไว้
Standby standby
เฉลยเลย
Standby standby
ใช่เฉลย วันนี้มีอะไรที่โคกหนองนา
พี่ชัยต้องเปิดอก
ต้องเปิดอกคุยแล้ว
เอาเปิดออกแหกออก
ได้เว้าแล้วได้เว้าแล้วได้เว้าแล้ว
เปิดเอ้ย
โหพี่แอนซูมใหญ่เลยอะ
ฮะ
พี่แอนชอบ
โอ้ยของลุงอะยิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของลุงเมื่อวานอะลุงเอาเสื้อขึ้นอะเสียดายภาพนั้นมากเลย
จ่าเอ็มก็ได้
โอ้โหเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดเลย
เนาะ
โอ้โห ผมนี่มัดรวมกันอยู่ตรงนี้นี่
เนี่ยนั่งอยู่ข้างหลังกันเด้อเว้าเพื่อนมันน่ะ
บ่แม่นอี
เอาเนี่ยเอาเนี่ยอิหยังมี
อ่ะอ่ะ
ลงมีล่ำหยังวะเนี่ย
อ่ะเปิดมา
ผมเห็น
เปิดประเด็นแล้ว
ตอนที่ลุง
พี่ชัย
นั่นน่ะ
เจ้าอยากเว้าอีหยังก็บอกมาเลย
เอออึดอัดอะไรก็เว้ามา
ไปเบิ่งแล้ว
ว่าหมดแล้วครับ
เจ้าอยากเว้าอยู่นี่
เออ
เออเจ้าอยากเปิดเผยให้พี่น้องประชาชน
เออ
เอ่อได้รับทราบกัน
อ่ามือนี้มีอย่าง
เออเจ้านี่มีรุ่นตลอดเด้
ครับ
เอากล้องมานำ
เปิดดูครับ ว่าจะเอานาซาหรือจะเอาอินเดีย ยิ่งดาวเทียมขึ้นเดี๋ยวลง.